กันดูแลนะช่วยกันปกป้องให้รักษากัน
สวัสดีค่ะ
ครับ
เอปี
เขาเรียกว่ายามสุขก็ร่วมเสพยามทุกข์ก็ร่วมต้าน
ครับ
เสียง
เอปีก่อนไม่ใช่เหรอที่ร้องลิเกต่อกรผมอ่ะ
ค่ะ
เขาบอกนี่แหละร้องลิเกต่อกรผมมาเนี่ยแหละ
ใช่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 สวัสดีนะคะขณะนี้อยู่ที่การแข่งขันเรือเทศบาลบึงละมานนะคะ
เอาละครับขณะนี้เที่ยวทิศอะไรเอ่ยท่านผู้กองบุญเลิศครับ
ของ
เที่ยวที่
บึงละมานตำบลปากแรดนะคะอำเภอบางระกำก็
21ในรายการครับ7 ฝีพายสายบี
จ้า
อยากเชิญชวนทุกท่านนะคะมีการแข่งขันเรือนะคะ
ครับเรือ 30 ใบพายขึ้นไปเลยครับ30ใบพาย สิงห์บูรพาแม่สาวพลอยจันทร์บตตกับธิดาผ่องนภามาม่า
วันนี้กับพรุ่งนี้นะคะก็ฝากทุกท่านมาติดตามชมแล้วก็มาเยอะๆนะคะการแข่งขันเรือนะคะวันนี้ก็ขอให้
ดีขอบคุณครับ มีไหมมีไหม
ทุกท่านได้
ไม่รู้แล้วเอาเราพูดกันเขาไม่มีใครรู้เรา
ติดตามรับชมเดี๋ยวเราจะให้ดูสักหนึ่งคู่นะคะที่เป็นการแข่งขันเรือนะคะคู่ต่อไปเป็นอะไรคะ
อ้าว ขู้ต่อไปเนี่ยวันนี้ผมพูด
ค่ะคู่ต่อไปนะคะเดี๋ยวฟังเสียงนักพากย์ก่อนนะคะวันนี้ขอบคุณ
คู่ต่อไปครับจะเป็นเรือ 7 ใบพายอีกหนึ่งคู่
ครับ
ทุกคนเลยนะคะ
ระหว่างพรหลวงพ่อทัพ
สวัสดีค่ะ
ครับกับพรอัชราทัพทิมสยามเป็นศึกภายในของเจ้า
ก็ ฝีพายวันนี้ก็จะมีการแข่งขันเรือ
บารกรรมของเราครับ
วันนี้ถ้าสูสีร้องลิเกไปบ่อยสมองมันตื้อๆอยู่นะพี่น้องเนาะแต่ก็ไม่รู้ว่าตอนบ่ายจะโปร่งไหมเพราะมันอดนอนไม่ได้ลงแม้แต่นิดเดียว
ขณะนี้กำลังแข่งขันเรือกี่ฝีพายคะ
ขณะนี้กำลังแข่งขันเรือ7ฝีพายเจ้าค่ะเป็นศึกภายใน
7 ฝีพายนะคะเป็นศึกภายในค่ะ
นะฮะคนบางระกำเราครับ
ครับแดง
ขณะนี้เข้าเทียบทุ่นเรียบร้อย
แดงนั่นพรหลวงพ่อทรัพย์กับปากแรดโดยตรงเลยครับหมู่หนึ่งครับ
โอ้โห
แรกครับแม่
ถ้าใคร พอหลวงพ่อทรัพย์นี่เขามีชื่อเสียงเรียงนามค้ำฟ้าอยู่นะ
พรหลวงพ่อทรัพย์นะคะของตำบลปากแรด
ไอ้พรอัชราก็ไม่ย่อยไปแข่งในเขตพิจิตรบ่อย
แล้วก็พรอัชรา 89 ทับทิม
ครับ
พรอัชรา
สยามนะคะ
89ทัพทิมสยามเนี่ยไปแข่งในพิจิตรไปทั้งนั้นแหละครับไม่ใช่เฉพาะเรือหลีก
เพราะฉะนั้น
เขาบอกว่าชนะที่มีอัดฉีดนะ
คู่นี้เรือดีด้วยกันทั้งคู่ออกมาแล้ว
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะเดี๋ยวเราชมเรือคู่นี้กัน
200 เมตรในคู่นี้ในอาทิตย์ด้วยกันทั้งคู่แต่ว่าใครจะได้รับ
พรหลวงพ่อทรัพย์ พรหลวงพ่อทรัพย์พรอัชรานะคะกำลังแข่งขันกันอยู่ค่ะ
ระหว่างพรหลวงพ่อทรัพย์นี่เป็นพระเกจิดังเอาละเว้ยแล้วมันจะภายในร่องน้ำแดงของหมู่หนึ่งแต่ว่าร่องน้ำน้ำมันพรอัชราของหมู่หกหนีแล้วแล้วจับได้ว่าแชมป์เนี่ยอัชราสนามนี้เคยเป็นแชมป์ภายสามเที่ยวเป็นแชมป์เขาไว้
โอ้โหที่ว่าปีนี้เป็นถ้วยพระราชทานจะทำได้หรือไม่ในนามพรอัชรา89ทัพทิมสยามรองน้ำสีน้ำเงินบอกว่านำมาเล็กน้อยจุดปานกลางพรอัชราพรพุทธก็บอกว่าก่อนถ้าลักษณะนี้ไม่น่าจะตามทันเลยเว้ยไม่แน่เลยอัชราจะไปในเจดีอยู่อัชราหนีอัชรา
นี่
อัชราอัชราอัชราเข้า
ใช่
เป็นเรือปะ
ครับผลกรรมการผู้ทรงเกียรติก็ให้เรือในร่องน้ำน้ำเงินนะพรอัชรา89ทัพทีมสยามร่องน้ำน้ำเงินเป็นฝ่ายชนะครับ
หมวดชุมพร
ว่าไง
มืด
ตลอดนี่น่าครบไหมเนี่ยเมื่อ
น่าขอเอ้า
กี้ตอนแรกบอกว่ายัง
เดี๋ยวผู้กองบุญเลิศ
มืดไหม
เดี๋ยวดิ
วัดเวียหันนี่หวัดดีคร
ต้อังมุมนี้แต่มันมืด
บ นาเรา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับขอต้อนรับ
อีกหนึ่งท่านนะ
เรือไหมให้เห็นเรือ
ขวัญใจมหาชนคนพิษณุโลกเจ้าของเรือ
โอ้โห
นาเทพหัสดินครับ
อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวจะขออนุญาตหยุดการไลฟ์สดไว้เพียงเท่านี้ก็ขอเชิญชวนทุกท่านมา
ขอต้อนรับพลตำรวจตรีณัฐวุฒิภาคภูมิของพวกเรา ตบมือต้อนรับท่านหน่อยครั
ร่วมงานแข่งขันเรือบึงละมาน
บ
แหม
สวัสดีครับรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค
นะคะของเทศบาลบึงระมาณนะคะเป็น
อายุยังน้อย
แข่งขันชิงถ้วยพระราชทานนะคะซึ่งอยากเชิญชวนทุก
6 ไม่ได้มาสนามไหนง่ายๆนะ
อายุ
ท่านมา
ยังน้อยเลยนี่
ครับเนี่ย
แล้วมาไม่มามือป่าอยู่แล้วนะกำลัง
มาชมเรือค่ะ นะคะ
รักอะไรนะ
ดูว่ามากี่คน
สนุกสนานมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ทุก
เราไม่รู้จะพูดอะไรนะบอกว่าขอบคุณ
ท่าน คุณครับ
โอ้ท่านเลี้ยงกาแฟ
ครับ
เดี๋ยวท่านเวลาควักก็ควักทีเดียวท่านอย่าเอาออกมาเป็นจุดไอ้ผมก็คนเป็นมากๆอยู่ด้วยนิสัยมาก
ครับก็
อันนี้ก็คือ
ๆขอบคุณนะครับ
เรือของพรหลวงพ่อทรัพย์แล้วก็พรอัชรา
ขอบคุณอย่างสูงนะครับเนาะนี่ครับ
ท่านรองก็เป็นกำลังใจให้ทาง
นะคะที่แข่งขันไปเมื่อสักครู่นะคะ
Facebook นะครับแต่สนามพิษณุโลกท่านรองมาเอง
ค่ะ
ท่านอยาก
ครับผม
ก็ขอให้
ให้
ยศหรือว่าตำแหน่งขึ้นสูงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับจนกว่าจะเกษียณ
ท่านอยากให้ ตำรวจเขาเรียกว่ากองร้อยควบคุมฝูงชนหรือกฟอเนี่ย
โอ้ ของฝอพญาช้าง
มีกำลังกายที่แข็งแรง
ถูก
ท่านก็เลยมีวิสัยทัศน์ที่อยากจะมาร่วมทำการแข่งขันออกกำลังกาย
ก็ขอเชิญชมไลฟ์สดได้นะคะ
อ๋อ
แล้วก็ลดช่องว่างระหว่างพี่น้องประชาชนกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
และ
ของทีมงานนะคะก็ขอบคุณทุกท่านนะคะเดี๋ยวจะขออนุญาตไปเปิดกีฬาฟุตบอลต่อนะคะที่
และอีกอย่างหนึ่งเขามีความหมายว่าอย่างนี้อยากให้ตำรวจเราเนี่ยเหมือนลงเรือลำเดียวกันทำงาน
ครับ
บางกระทุ่มค่ะขอบคุณอีกครั้งนะคะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่
ครับนี่แหละครับก็ถือว่า นะตำรวจกับประชาชนเราก็พี่น้องกันต้องขอบพระคุณอย่างสูงครับ
การแข่งขันเรือยาวนะคะ วันนี้7 ฝีพายนะคะที่แข่งขันไปค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
วันนี้ได้หลายท่านมาให้กำลังแห่งใจพวกเรา แม่มองทีซ้ายทีขวาทีชื่นใจขณะนี้เข้าเทียบทุ่นแล้ว ลอง